อภิญญา 6 อภิญญาแปลว่าความรู้ยิ่ง หมายถึงปัญญาความรู้ที่อยู่สูงเหนือปกติ เป็นความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นจากการอบรมจิต เจริญปัญญา หรือบำเพ็ญกรรมฐาน อภิญญาในคำวัดหมายถึง คุณสมบัติพิเศษของพระอริยบุคคล ซึ่งเป็นเหตุให้มีฤทธิ์ต่างๆ 6 อย่างคือ 1. อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ เช่น ล่องหนได้ เหาะได้ ดำดินได้ 2. ทิพยโสตญาณ มีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณ กำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 4. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 5. ทิพยจักขุญาณ มีตาทิพย์ 6. อาสวะขยญาณ รู้การทำอาสวะให้สิ้นไป อภิญญา 5 ข้อแรกเป็นของสาธารณะหรือโลกียฌาน